สวัสดีครับ ผมจะไปรดน้ำต้นไม้ครับ พาเพื่อนๆมาเข้าสวนอีกแล้วจ้ะ รดน้ำต้นไม้เหมือนเดิมทุกวันตอนเช้าล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สบายดีกันหรือเปล่าคะ เป็นจังใดน้อต้นข่านี่ สิรอดหรือสิยั่งน้อนี่น้อ โหระพาของเฮาก็งามคือเก่าล่ะค่ะ โหระพาออกดอกสวย ดอกนี่ก็ตัดบ่อยอยู่เด้อค่ะนี่ แต่ว่าเพิ่นก็ออกมาคือเก่า อยู่โอเคไหม อุ้ย นะ รองเท้าป้าเพิ่นซื้อส่งมาให้จากไทยแลนด์พุ้นเด้นี่ รองเท้านี่ หนูน้อยของเฮา มารดน้ำต้นไม้ก็พอ จ๊ะเอ๋เอา <laughs> พ่อก็อุ้มมือเดียว เฮ็ดจังซี่ละซุมื้อ มะเขือเทศของเรา สงสัยมีนกมาจิกกินค่ะ ลูกแดงๆหายไปแล้วค่ะ เหลือบ้างนิดหน่อย คุณนะคะ ชานนั่งเล่นของเฮา ชานชมวิวอันสวยงามของเรา อากาศดีค่ะวันนี้ เย็นๆนิดหน่อย บ่นิดละค่ะ แม่กะเทิงไอเทิงจามยามมื้อเช้า อากาศเย็นหลาย มาอยู่โดนแล้วก็แพ้อากาศ โอ้ย บ่ชินกับอากาศจักเทื่อร่างกาย เสียงนกเสียงกาค่ะเพื่อนๆ แม่ย่าเพิ่นได้อีหยังมาใส่สวนนี่ <laughs> โอ้ น่ารักจังเลยนี่ อะไรเนี่ย ถ่ายบริเวณรอบๆสวนมาฝากเพื่อนๆคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ พาเพื่อนๆมาชมสวนหลังบ้านค่ะ อากาศเย็นเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ต้นมะกรูด ใบมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูด บริเวณรอบบ้านก็จะมีแต่ป่าอย่างเงี้ยแหละค่ะ มีแต่ต้นไม้อย่างเงี้ยแหละค่ะ ใบต้นเมเปิลเปลี่ยนสีค่ะเพื่อนๆ สวยๆ สีชมพู สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนาวไหมครับ อาศัยซิป รูดซิปหนาวครับ สวัสดีครับ อู้ อากาศเย็นมากเลยเบบี พี่ไฮดี้ไปชมอะไรทางนู้นคะ ไฮดี้ชอบไปทางนู้น ไฮดี้ชอบไปชมวิว ระวังตกนะไฮดี้ คือเก่าเหมือนเดิมล่ะค่ะ พาเบบีสูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าๆ ค่ะ โอ้ ใบไม้ร่วงเยอะเลย จะได้ทำความสะอาดแล้วนี่ ทำความสะอาดพื้นแล้วนี่ อะไร โอ้ย น่า เพิ่นอยากทักทายนะ
Good girl.
นั่นน่ะ Sit.
Sit. Heidi, sit.
Sit.
Heidi, sit. Down. No, no, no. What are you doing?
เพิ่นน่ะ ร่าเริง ร่าเริง enjoy ไปแล้ว Maple leaf สวยๆ เนาะ สีแดง สีแดง สีเขียวกำลังเปลี่ยนสี จะไปไหนคะไฮดี้ ไฮดี้อยากออกไปข้างนอก นั่นนะ ไฮดี้อยากออกไปข้างนอก เอ้า เอ้า ทำไมแลบลิ้นฮะ สวัสดีครับสิ สวัสดีครับสิ แลบลิ้นทำไมครับ หืม โอ้ย เบบี ต้นไม้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้สวยสวย How old is this tree?
Very old. I don't know. Probably 50, 60 years old. Maybe 100.
ต้นไม้เก่า ต้นไม้แก่
This one, อันนี้ is supposed to be like 300.
มีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อ้าวรองเท้าหลุดละลูก ไฮดี้ อ้าว สวัสดีค่ะไฮดี้ ไฮดี้คนสวย โอเคค่ะ แวะมาทักทายเพื่อนๆยามเช้าค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศเย็นแล้วค่ะเพื่อนๆ อากาศหนาวแล้ว รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ